วันนี้พี่อ้อก็มีเมนูที่ทำจากปลากระป๋องมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ เป็นเมนูลาบปลากระป๋อง ซึ่งก็มีความอร่อยมากๆเลยค่ะ พี่อ้อเป็นคนที่จะต้องมีปลากระป๋องติดบ้านอยู่เป็นประจำเลยนะคะ คือพี่อ้อก็จะซื้อไว้แบบซื้อไว้ทีเป็นโหลเลยค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทานในครั้งเดียวนะคะ ก็ทานครั้งละสองกระป๋องเนาะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนมาทำลาบปลากระป๋องกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องนะคะ จะเอาแต่เนื้อเนื้อนะ ไม่เอาน้ำนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา ข้าวคั่ว พริกป่น มะนาวนะคะ ส่วนผักที่ใช้ในวันนี้พี่อ้อก็จะมี ผักชีใบเลื่อยค่ะ ต้นหอม สะระแหน่ หอมแดง พริกจินดาค่ะ อันดับแรกพี่อ้อก็จะหั่นซอยผักทุกอย่างเตรียมเอาไว้เลยนะคะ ยำปลากระป๋องกับลาบปลากระป๋อง ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ถ้าพี่อ้อทำเป็นยำ พี่อ้อก็จะใส่แค่พริก หอมแดงแค่นี้นะคะ ผักอย่างอื่นพี่อ้อก็ไม่ไม่ได้ใส่ค่ะ แล้วข้าวคั่วก็ไม่ได้ใส่ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นลาบเนี่ย ผักพี่อ้อก็จะจัดเต็มแบบนี้นะคะ ก็จะใส่ทั้งสะระแหน่ ทั้งผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันแค่เล็กน้อยเองค่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็แล้วแต่นะ บางคนเขาก็จะจัดเต็มทั้งสองอย่างเลยนะคะ ก็เอาที่เราสะดวกแล้วก็ที่เราชอบค่ะ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ อย่างที่พี่อ้อเคยพูดเอาไว้ ออยู่ที่ความชอบของเรานะคะหลังจากที่เราเตรียมผักเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ พี่อ้อจะใส่น้ำปลาลงไปก่อนค่ะ ก็จะใส่ลงไปแค่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าปลากระป๋องเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะ แล้วพี่อ้อก็จะใส่พริกป่นแล้วก็ใส่มะนาวลงไปนะ หลังจากนั้นเราก็จะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะชิมรสชาตินะคะ เอาให้ถูกใจเรานะ พอเราปรุงได้รสชาติที่เราต้องการแล้ว พี่อ้อก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ เราก็จะยีปลากระป๋องให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเล็กมากนะ เอาแค่แบบ อ่า พอประมาณค่ะ เพราะว่าถ้าเผื่อเขาเป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่เนี่ย เวลาเราคนมันก็จะทำให้ อ่า น้ำยำไม่สามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปได้ อ่า ทั่วถึงนะคะ พี่อ้อก็เลยจะต้อง อ่า ยีให้เป็นชิ้นเล็กลงนิดนึงค่ะ เราก็จะใส่หอมแดงแล้วก็ พริกที่เราหั่นเอาไว้ลงไปก่อนเลยนะคะ ส่วนผักอื่นๆเขาค่อนข้างที่จะบอบบางช้ำง่าย เราก็จะใส่ทีหลังค่ะ ข้าวคั่วพี่อ้อก็จะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อใส่เยอะกว่านี้ก็จะไม่อร่อยค่ะ ข้าวคั่วก็จะทำให้ลาบของเรา มีความหอมอร่อยนัวมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ผักลงไปแล้วเนี่ย เราก็จะคนเบาๆนะคะ เพราะว่าผักเขาค่อนข้างที่จะช้ำง่ายค่ะ เดี๋ยวผักช้ำซะหมดนะคะ ก็จะไม่อร่อยนะ เราก็จะคลุกเคล้าเบาๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ลาบปลากระป๋อง น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ลาบปลากระป๋องก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆ แล้วก็มีความอร่อยมากๆเลยนะคะ พี่อ้อก็คิดว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ได้ชม สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ